เดี๋ยวทดสอบดูหน่อยนะฮะ โอ้ ลั่นมากนะฮะ หากพี่ๆน้องๆสนใจนะครับก็อย่าลืมนะฮะ ทักสอบถามทางเพจทางไลน์เลยนะครับสำหรับท่อของ JAME เรซซิ่ง แบบผ่าย่นนะฮะดังลั่นนะครับ ทรงเชงนะฮะ
ติดไข่อ่ะ
เอออ่ะไหนสตาร์ทโชว์ดิฟ้า
สวยงาม โอ้ยฟ้าทำไมมันยิ้มไม่หุบดีใจอะไรปะนั้นฟ้า
ใส่แมสอยู่ครับ
ดีใจไหม
ดีใจครับ
ฟังเสียง โอ้
เอารถขึ้นเอารถขึ้นเอารถขึ้น
ยกตั้ง โอ้โห